สวัสดีครับนะครับผมอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทุกทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้านะครับผมมือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นสินค้าเกี่ยวกับ อ่า power amp นะครับเป็น power amp จากบริษัท เอ็น พี อี นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพิ่งเข้ามานะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมใครที่ กำลังมองหานะครับเล็งๆหา power amp ขับเบสขับกลางแหลมอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับผมฝากให้กับสมาชิกได้ตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อเนาะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจ คมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเราจะอัปเดตสินค้าให้กับสมาชิกเราได้ เข้ามารับชมกันนะครับทุกๆวันนะครับถ้าวันไหนมีสินค้า เข้ามาใหม่ๆนะครับจะอัปเดตกันสองช่องทางนะครับ YouTube แล้วก็ทางเพจเด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยและกันสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ครับผมก็ เป็น Power Amp มือสองนะครับสภาพดีสภาพสวยครับผมเดิมๆจาก บริษัทนะครับตัวนี้เป็น เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้สี่โอห์มน่าจะตกอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบวัตต์นะครับผมสี่ร้อยสามสิบหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับประมาณนี้ นะครับซึ่งสามารถขับกลางนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับได้ถึง channel ละ สองถึงสาม ดอกด้วยกันนะครับหรือจะเป็นเบสนะครับผมเบสก็นะครับได้นะครับผมสิบห้านิ้วช่องละสองดอกถึงสามดอกนะครับเล่นได้นะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับแน่นๆแนะนำที่ข้างละหนึ่งดอกพอ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับขึ้นชื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับงานจาก เอ็น พี อี นะครับที่สมาชิกเรานะครับพูด กัน ปากต่อปากนะครับในเรื่องของความทนทาน นะครับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับอาจจะไม่ใช่ power amp ที่ดีที่สุด นะครับ แต่นะครับรับรองว่านะครับใครได้ใช้แล้วนะครับผมรับรองว่าติดใจแน่นอน นะครับเป็น power amp ระดับมาตรฐานกลางๆนะครับผมรักษามาตรฐานได้ ดีมากนะครับในทุกๆรุ่นของ เอ็น พี อี ที่ผลิตออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตระกูลพวกตระกูล C นะครับผม ซี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ซี สองพันสองร้อย อย่างนี้นะครับ C เอ็น พี อี ซี สามพันหกร้อย อย่างนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็น power amp ยอดฮิตกันเลย นะครับผมใครได้ใช้นะครับรับรองว่านะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งเรื่องของน้ำเสียงนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของความทนทานนะครับเดี๋ยวผมพาชมไส้ในแล้วกันนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับสองตัวรุ่นใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความร้อนหายห่วงได้เลยนะครับสายไฟเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับต้องขออภัยด้วยฝุ่นนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับมาแบบนี้ก็แกะแล้วก็รีวิวให้กับสมาชิกเราได้รับชมกันเลย นะครับผมอ่าอะไรแต่ละตัวนะครับผมเกรดมาตรฐานแน่นอน นะครับครบเลย นะครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับเป็น power amp ขนาดน่าจะประมาณ สาม ยู เนาะนะครับผม สาม ยู น้ำหนักก็ยี่สิบกว่าโลได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะเป็นหม้อแปลงสองลูก นะครับนี่สวยๆเลย นะครับ สินค้าตัวไหนนะครับผมแจ้งก่อนนะครับถ้ารับไปแล้วมีปัญหานะครับสามารถโทรแจ้งได้ นะครับผมเรายินดีนะครับผมรับคืนทุกกรณีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมไม่ว่ากันเนาะนะครับด้านหลังครับผมอาจจะแคบนิดนึงต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับด้านหลังนะครับผมแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้นะครับผมมีให้นะครับสองรูปแบบนะครับ Speakon แบบนี้นะครับแล้วก็ดำแดงทั่วไปแบบนี้นะครับโอ้นะครับฝุ่นเกาะเยอะนิดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนส่งให้แล้วกันเนาะนะครับส่วนแจ็คสายสัญญาณ อ่าตัวนี้นะครับจะมีแค่แจ็ค phone อย่างเดียวนะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มีนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มี นะครับยังสวยนะครับตัวนี้นะครับยังสวยนะครับเดี๋ยวฝาหลังนี่อยู่ไหนเนาะฝาหลังเนาะ นะครับนี่เลย นะครับ นี่ครับฝาหลังนะครับนี่ครับฝาหลังยังสวยเลยครับ ฝาหลังยังสวยนะครับผมใครที่สนใจก็นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับผมนะครับการใช้งานก็ตามที่แจ้งเด้อนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับข้างละหนึ่งดอกนะครับสิบห้านิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับเล่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกินนั้นนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ นะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ power amp นะครับก่อนนะครับที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมใครที่สนใจก็นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วอยากให้โทรสายตรงดีกว่านะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกหรือสมาชิกท่านใดที่อยากจะขอ นะครับในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งไปข้างต้นเนาะศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเลือก sound แป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคนะครับผมเลือก sound เรียบร้อยนะครับเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราเล่นอยู่ในโหมดของสตูดิโอนะครับผมไฟจะโชว์ตรงกลางแบบนี้นะครับหน้าจอก็จะมี bridge สตูดิโอแล้วก็ parallel นะครับเราเลือกใช้โหมดไหนก็สัญญาณไฟก็จะขึ้นโชว์ในโหมดนั้นนะครับสัญญาณไฟ on นะครับผมขึ้นปกติทั้งสองข้างนะครับแบบนี้เลย นะครับผมหน้าตาก็ถือว่าสวยนะครับทดสอบนะครับใน channel ที่หนึ่งครับผม ผมทดสอบเป็นนะครับผมสิบแปดนิ้วหนึ่งใบสิบห้านิ้วหนึ่งใบนะครับต่อ channel นะครับรวมเป็นสองดอกต่อ channel นะครับโดยไม่ผ่านเครื่องปรุงนะครับผมผ่านกับโน้ตบุ๊กเลย โอเคนะครับผม channel นี้นะครับผมปกติดีนะครับ volume นะครับไม่มีข้อแคกนะครับผม volume นิ่มดีมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมสลับสายสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมสลับสายสัญญาณเรียบร้อยนะครับผมเช็คกันเลย สัญญาณซิงเกิลนะครับขึ้นปกตินะครับไฟนะครับ โอเคนะครับผม volume นะครับผม balance สองข้างนะครับผมเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผมเสียงออกปกติทั้งสองข้างนะครับตัวเครื่องไม่มีเสียงจี้ไม่มีเสียงฮัมนะครับก็ถือว่าน่าใช้มากนะครับรุ่นนี้นะครับวันนี้นะครับผมนำ เสนอขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับได้ Power Amp สเปคนี้ไปเลยนะครับเครื่องสวยๆแบบนี้ไปใช้การใช้งานกันได้เลย นะครับผมฟังในบ้านก็เหมาะนะครับหรือว่านะครับออกงานกลางแจ้งนะครับก็ได้เลย นะครับเหมาะได้ทั้งสองรูปแบบนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมา รองรับกับ งานหนักๆก็ได้นะครับผมหรือว่างานแบบฟังชิวๆในบ้านไว้ร้องคาราโอเกะอย่างนี้นะครับก็ได้หมดนะครับแรงดีมากเสียงดีมากนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะครับผมไม่เข้าอกเข้าใจนะครับในส่วนของข้อมูลตรงไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้ก่อนเด้อนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมในแต่ละวันเนาะนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทราคานี้รวมจัดส่งสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เอ้ยสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับก็คือบวกเพิ่มสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าท่านไหนพร้อมโอนเลยนะครับราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมมีความสุขทุกท่านร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนเด้อนะครับผมสวัสดีครับ